มา สู้บอส บอสคือตัวอะไรจ๊ะ บอสคือตัวอะไร หน้ายักษ์เหรอ ไงอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าพวกมนุษย์เงินสู้กันเองจะไหวไหม15โอ้ อ่ะถ้าเกิดลองเปลี่ยนอาวุธ เป็นอันนี้175เลยครับ ฮะตายแล้วเหรอ เหรียญคำราม